เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตของสองสามีภรรยาค่ะที่ตกงาน แต่ก็ยังคงฮึดสู้นะคะ เดินทางจากบ้านเกิดของตนเองที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไปในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง เพื่อหาแหล่งตกปลาขาย พอจะได้เงินมาเลี้ยงชีวิตค่ะ เส้นทางการเดินของทั้งคู่ในช่วงที่ผ่านมาลำบากยากเย็น แต่เขาก็ยังคงฮึดสู้อยู่ตลอดไปติดตามชีวิตของเขาสองคนนี้ในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ช่วงชีวิตของคนเราต่างกัน บางคนบอกมีสองมือสิบนิ้วเหมือนกัน แต่ทำไมทำได้ต่างกัน คำเหล่านี้อาจเป็นคำตัดพ้อต่อว่าชีวิต แต่เนตรหญิงวัยกลางคนที่ต้องดิ้นรนสู้ทุกหนทาง เคยจมอยู่ในความทุกข์ตอนตกงานในช่วงโควิด มือกรายหน้าผาก ไหนจะค่าอยู่ค่ากิน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ภาระรายจ่ายที่มีมาทุกเดือน แต่ไม่มีรายรับ เนตรและสามีไม่ยอมนอนอยู่กับบ้านเฉยๆ เห็นหนอง เห็นบึง คือขุมทรัพย์ของอาชีพ จับอวน กอดแห เริ่มสู้ชีวิต นับหนึ่งในวิถีประมงน้ำจืด จากจับเพื่อพอยังชีพ หากินเลี้ยงปากท้องในครัวเรือน เริ่มขยับขยาย เดินสายไปตามหนองบึงตามต่างจังหวัด จนเป็นอาชีพหลักเลี้ยงชีพ วันไหนได้ลงจับปลา วันนั้นเงินจะเข้า สามถึงสี่พัน บาทต่อครั้ง ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนัก เพียงใช้ความสามารถในการจับปลา ภูมิปัญญาปู่ย่าตายาย ก็ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วงไหนฤดูปลาวางไข่ ก็จะงดหาปลา ก็ไปจับจอบ แบกเสียม เข้าไร่อ้อย ไร่มัน รับจ้าง รอฤดูการจับปลา
ทีแรกก็มาแถวหกเท่า มานะเข้าก็
คน
มาเรื่อยๆคราวนี้ก็เจอคนนั่นก็บอกโอ้ยต้องไปง้นก็เลยตามเขามาเรื่อยเปื่อยมานี่แหละ
เขานำมา คนแถวนี้
แต่พอเมื่อคืนก็มาห้าสิบ แต่ก็อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรก็มาไปพอหักค่าน้ำมันน้ำมันเหลือบ้างนิดหน่อยก็ยังดี
ปลานิลแล้วก็ ปลาจีน แล้วก็ไอ้โกก ก็สามโมงเช้า แล้วก็ไปดักอีกทีก็สี่โมงไปเก็บไปนะไปละสี่โมงเย็นนะ ก็ได้มาทียี่สิบโล ทำแล้วก็น็อกตู้เย็นตอกน้ำแข็งไว้ ไปขายก็ตำนัด
ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งใคร ความสุขที่หาด้วยตนเอง นำปัญหาในชีวิตคือยาพิชิตความผิดหวัง นำบทเรียนชีวิตคือพลังสร้างสิ่งที่หวังให้กลับมา และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ